สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายเข้าครัวคือเก่า สิพามาลาบปลาแดก อาหารเช้าก็มีลาบปลาแดกกับปิ้งปลา มาเบิ่งกันเลย นี่ปิ้งปลา ปิ้งปลาค่อ ก็สิลาบปลาแดก นี่ เครื่องเก็บมาละ ปลาแดกก็ล้างละ ปลาอีเดิด ใบบักกูดก็มี นี่ มาฟักกันเลย มาซอยข่าตะไคร้ก่อนจ้า ใบบักกูดก็งามงาม แต่ว่าเอาอันนี้มันออก ไส้มันออก จั่งบ่ขมนี่พี่น้อง ตะไคร้ กระเทียม พริก มาฟักกันเลย นี่ปลาแดกล้างแล้วนี่ ฟักใส่นำกันเลยพี่น้อง กับเครื่อง ผงนี้หมด แล้วละจ้าพี่น้อง ลาบปลาแดกนี่ หน้าตาลาบปลาแดก ผักแกล้มเยอะแยะ กระถิน ผักสลัด บักถั่ว ผักกาดขาว หัวข่า ปลากะสุกแล้วพี่น้อง เบิ่งกัน นี่ เหลืองอุ้ยหุย พร้อมกินเลยจ้า มาผัดหมี่กันจ้า ว่าสิกินข้าว เพิ่นอยากผัดหมี่ก็เลยผัดหมี่ซะก่อน นี่ เราต้องปรุงน้ำมันก่อนพี่น้อง ปรุงน้ำมันก่อน โอ้ สิปรุงใส่ยาก แป๊บนึง ปรุงน้ำมันก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาล น้ำตาลจัก 3 ช้อน หวานนิดนึง ใส่รสดีนำเด้ ผัดหมี่ยาย สูตรยาย สูตรยายบ่คือหมู่ ใส่รสดีพร้อม ซีอิ๊วดำนำ ซีอิ๊วดำจักช้อนหนึ่ง สูตรยายก็สิปรุงน้ำให้มันนัวก่อน ยายจั่งสิเอาเส้นลง ก็สิพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวให้มันเดือดจั่งเอาเส้นลง นี่หม้อเดือดแล้วพี่น้อง เอาเส้นใส่เลย เส้นยายแช่น้ำไว้แล้ว ยายผัดบ่คือหมู่ดอก ผัดบ่ใส่เลือด ใส่แต่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวก็พอ ยายผัดกินง่ายๆ บ้านๆ ผัดแบบบ้านๆ เลือดมันเอามาแช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อบ่ได้พี่น้อง มันสิเป็นน้ำแข็ง บ่แซ่บ กินบ่ทัน ยายก็เลยบ่ซื้อมาไว้ แต่เส้นนี่มันบ่เน่าบ่บูดเนาะ อยากยามใดก็ผัดกินต้มกินได้ ถ้าให้มันเดือดจักหน่อยเนาะ คราวเดียวน้ำแห้งเห็นบ่ สูตรยายเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มน่าทาน รสชาติพอดีพอดี บ่ได้ปรุงอีก เหนียวนุ่ม แห้งพอดี บ่มุ่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เป็นเส้นอยู่นะ เหนียวนุ่ม สุกแล้วจ้า นี่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ เหนียวนุ่ม หอมน่ารับประทาน มากินเลยจ้า มา มา ไปกินพร้อมกันเลย ใส่ผักหอมก่อน ลืมใส่ต้นหอม พี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า หอมคักหอมแน่ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ผัดหมี่ขางปลาแห้งกับปลาสด หัวปลาค่อแต่มื้อคืน อุ่น อันนี้ลาบปลาแดกของแซ่บ มาผักแกล้ม มาจ้ะมา มาพี่น้อง กินข้าวกัน อากาศก็ยังหนาวคือเก่า มาเด้อจ้า กินนำกันพี่น้อง มีมดอยู่ เอาเถอะวะ เหนียวเลยมั้ย เนี่ย
ครับก่อน ครับก่อน
สวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับป้าลุง
ปิ้งปลา ปิ้งปลา
อยากไหนก็กิน
อันนี้บ่ปิ้งปลา
อันนี้ปิ้ง อันนี้ปลาแห้ง
เอาปลาแห้ง เอาปลาสด
ยายแก้วใส่ผงชูรสบ่
รสดี
มักนั่นนี่ มันแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
มันหน่อยรสดี
กินได้หลาย บีเอาเนื้อมันนั่น ก้างให้ไปกิน
เดี๋ยว
แต่สิแกะกินอยู่นะ ยายเหมียว
อืม
มันเห็นเหนือ
อืม
อืม กัดกันนะ
อืม
นี่อีมุ้ยอ่ะดูพูน จังสิ
อืม อืม อืมเนื้อมันน่ะ อืม มันหั่นกลางเลย อืม อืม เนื้อมัน คือบ่อยาก
ใช่น้ำหนามมันก็เสีย
ใส่เกลือซื่อๆบ่ได้ใส่ชูรส
อืม
จ้ำเอาบ่ จ้ำน้ำนัว
อืมมันเจ็บมันนุ่ม
อืม
อืม
จ้ำใส่กับเนื้อปลาพอดี กลางหลาย
ผักกะหล่ำไง
สลัด
นัวผักกะหล่ำ
อืม
อันนี้บ่ผักกะหล่ำ
ผักกาดขาว
อ๋อ อืมอันนี้นะ
จ้ำอื้อ โอ้ข้าวใหญ่
อ่ะ อืมร้านหนังแต่ละ
อืมอร่อย
ไม่กินกับไข่นะ
อืมใส่แก่ข้าว
อร่อย
ไข่มันบ่เนี่ย
อืม
น่ะ
ครับ
ใส่มัน
กิน เดี๋ยวนี้นะเอามาจาน
กินได้เลย ใส่มัน
อันนี้
กินได้เบิด
มันนี่ลองดู มันไหม วิ่งทำไม ข้าวถือไว้ โอเค
ขนมได้
กินไม่ไหวใหญ่ไม่ไหว
ย่อยตื่นยัง
ไม่ได้
ฮะ
<laughs>
ทำไม นอนทำไม
นอน
ตั้งหัวคิ้วข้ามไปออยบ้างนะ
เฮ็ดตาจั่งใดก่อนหันไปป่าลุงมึง แม่อ้อยยังอยู่ท่านี้อยู่ <laughs> วันหยุดของแม่อ้อย
แม่ไปมันไปยังไง
<laughs>
ยังนี่
กินได้ มันไม่กลางกินได้เบิด
ยังอ่ะ แล้ว ใจอ่อนมัน
เออกินได้ ปลายามนี้มัน
หน่วยใหญ่ตัวซ้ำนี่
อืม
มันบ่สิซ้ำนี่
อืม ปลาค่อถือกรอบเมื่อวานแล้วพี่น้องยายเฮ็ดไปแซ่บมื้อคืน โอ๊ย
ถ้าพอลุงยังไม่ได้กินข้าวขออนุญาตเนี่ยอยู่บ่
เอิ้นเพิ่นมากินนำติ กินนำบักหลาเด้อ ป้าลุงคาเฮ็ดแต่เวียก
ฮะ
เอิ้นมันมากินข้าวแหน่คาเฮ็ดแต่เวียก
แม่ครับป้าลุงมากินต้มปลาไม่มากินเป็ดสะ
อืม
อะไรละมี
ผัดหมี่
แม่ คนยังก็มี
ลาบปลาแดก
มันว่าปน
อืม
ใส่
ผัก
กะ อันนี้ก็เรียกตั้งใจมัน
ติดค้าง
เสียงก็หลาย มีแต่เครื่องปรุง
ตะไคร้
มีกระเทียมด้วย
ยายยัดลงไป
โอ้ย กินกระเทียมแบบนั้น
กระเทียมก็มีประโยชน์ <coughs> มากินก่อนให้ตายแล้ว
กินเยอะ ยังก็เข้าตา
อิหยัง
เห็นไหมมันปูมันเมื่อวาน กินเนื้อก่อน ยังกินน้ำใสมัน
อืม
มาม่าเลย เดี๋ยววันมากิน
มันอยาก
มันอยากตังเงินตังบริเวณอย่างมันนี่
<laughs>
หัดอยาก อย่างมันก็มักดูน้ำยา เหนือแก้มมัน
อืม
มันแบบปุดปุด
อืมตาย ไม่บ่
อะไรปะ
ได้แล้ว อืม
มากินหน่วยตามันหน่วยตาหน่อย
อีหยัง
จบจังนึกว่าหน่วยตามันสิหน่วยหน่อย เอิ้นมีเมียวมากินน้ำใส เอิ้นเบิ่ง ทางนี้ต้องเอิ้น กินนี่
ทางกดข้างบนเนาะ กดข้างบน ส่องหม่องสีเขียวบ่แม่น ยังบ่ เออ เออ
ตังหนึ่งข้อเดียวนี่เนาะ ตาบ่ฮู้แม่นบ่ ตาว่าสีเขียว ตาสิไปกดทางนี้
ตาบ่เคย
ของตาก็เคยเป็นเด้ ก็ฮะ ยามบอกพี่ได้ขันตลอดเลย สวนนาเลยนะ
ไก่มันก็อยากเว้านำเนาะ
ไม่ อยากจะใส่ตรงไหนหน่อยบ่
กระเทียมอะ
ปอด นี่ ถ้ามีอะ แหนไปแขนมา อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อ ให้มันพอพันเร็วๆ สวัสดีค่ะ ฮักพี่น้องทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กดอีกถึงเยอะๆ เดี๋ยวบักหลาสิถ่ายคลิปใหม่ให้เบิ่งกับยายแก้ว